กินอะไรอะครับ
กินผักค่ะได้ทุกอย่างเลย
ก็เหมือนกับเต่าไทย
ใช่
เออน่ารักเลย
เหมือนยุคจูราสสิกเลยอ่ะ
เออเออ
ลวดลายเขาอ่ะ
เหมือนดูไดโนเสาร์
อีกอารมณ์หนึ่งนะตอนเลี้ยงนะ
เออ เออ กัดเลยไหมครับกัดไหมครับ
เอ่อถ้าอย่างเงี้ยไม่กัดค่ะแต่ว่าถ้ามือมีกลิ่นผักหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอามือเหมือนจะกิน
ใช่ แต่เขาเขาบอกว่าเขาเป็นเต่าที่ไม่กัดนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็โดนเหมือนกัน
โดนเหรอ
เลือดออกเหมือนกันค่ะ
อาจจะงับแต่ไม่ตั้งใจอะครับ
เออเหมือน
งับไปเรื่อย
แต่เขา แล้วปล่อย
ใช่ใช่ค่ะคือถ้าเขางับแล้วถ้ามันไม่ขาดเขาก็จะปล่อย
อ๋อเหรอ
ใช่
อาจจะมีความตั้งใจจะกินป่ะ
เออใช่ค่ะ อยากกินอย่างเดียว
หลังมดหลังมด
เอ้ย เอ้ย
เออเรื่อย
ดูน่ารักว่ะเออ
เอามา
ธรรมชาติของเขากินแล้วก็นอนแล้วก็ active เดินออกกำลังกาย
เออเออขยันเหมือนกันเลย อันนี้คือเขาลงน้ำอะไรอย่างนี้ได้ป่ะครับ
อ่าลงได้แค่ตื้นๆค่ะ
อ๋อเต่าบก
เต่าบกใช่
เต่าบกใช่ไหมอืม
เต่า
ถ้าลงแม่น้ำก็ลอยได้แต่ว่าก็จะได้สักห้านาทีเขาก็จะจม
แต่ไม่ได้ใช้ชีวิตในน้ำอ่ะไม่ได้
ใช่ค่ะไม่ได้
เฮ้ยกินอะไรเนี่ย
ใบไม้แห้ง
เฮ้ย
กลับตัวเก่งจริง
เฮ้ยมึงดูน่ารักว่ะ
ต้องมี ต้องมีเชือกจูง
อยากได้อยู่ค่ะแต่ดึงไม่อยู่
ต้องทำสายจูง
ถ้าซื้อรถเข็นแล้ว
เออ นี่ก็เดินอย่างเดียวเลยอ่ะไม่วิ่งไม่อะไรเลยฮะ
อย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าเห็นของกินก็จะเร็วขึ้นนิดนึง เต่าวิ่ง
เออเออเออ
ต้องติดล้ออ่ะติดล้อ
เออ
ติดล้อ
เออ เออ
ระวังมดกัด
โอ้น่ารักเลย
เดินเข้ารังมดเก่ง
เดี๋ยวมดกัดเดี๋ยวมดกัดก่อน
เออเออน่ารัก
แล้วก็เล่นได้ค่ะอยู่ตรงนี้แหละ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะยินดี
ขอไปลง TikTok กับ YouTube ด้วยนะครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ชื่ออะไรถามเขาอย่าง
ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อน้องชื่ออะไรอะครับ
มันไม่ได้ตั้งค่ะหนูชื่อแพร
แพร
ใช่
พี่อะครับ
ชื่อหมงค่ะ
ฮะ
หมง
หมงกับแพร
ใช่ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ ที่เราอยู่
เฮ้ยเขากินอะไรเขากินอะไร
ที่เราอยู่แถวไหนว่าตรงนี้เขาเรียกอะไร
ไปเรื่อย
ตรงนี้ก็จะไปแยกท่าพระละ
เส้นอะไรเนี่ย
เส้นเพชรเกษมไงไปบ้านมึงไง
เพชรเกษมไปทางนี้ไปแยกท่าพระนะครับมาเจอพี่เขาเอาเต่ามาเดินเล่นครับ น่ารักจริงๆ